ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก
หัวใจผมสลายฮะมู หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย และแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆและในที่สุดที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนไปขูดผงหมดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วล่ะฮะ
ดี เจ อัด รีมิกซ์
มิกมิกมิก